ค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ 365 วันคำอธิษฐานเพื่อชีวิตแห่งชัยชนะ วันนี้เป็นวันที่ 218 แล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานทูลขอให้พระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ให้เชื่อว่ามันยังไม่จบจนกว่าจะถึงเวลาที่แท้จริงให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าการเกิดผลนั้นเป็นไปตามฤดูกาล และข้าพระองค์อาจไม่ได้เกิดผลอยู่ตลอดเวลา เมื่อข้าพระองค์อยู่ในฤดูกาลแห่งการพัก เพื่อไม่ให้ดินแห่งชีวิตของข้าพระองค์ถูกใช้จนหมดสิ้น ขอทรงโปรดช่วยไม่ให้ข้าพระองค์กังวลว่าชีวิตได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอทรงโปรดช่วยไม่ให้ข้าพระองค์ดิ้นรนต่อสู้กับช่วงเวลาที่ควรเป็นเวลาของการเตรียมดินและจิตใจสำหรับสิ่งที่จะมาถึง ขอบพระคุณที่พระองค์จะทรงทำให้เกิดผลใหม่อยู่เสมอผ่านชีวิตของข้าพระองค์ตราบใดที่ข้าพระองค์ยินดีจะปลูก ไว้ในพระองค์ ในพระธรรมเสคาริยา 4 ข้อที่ 6 กล่าวไว้ว่า แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเยโฮวาที่ให้ไว้กับเศรุบบาเบลว่า มิใช่ด้วยกำลังมิใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเยโฮวาจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ ข้าพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ช่วยข้าพระองค์ให้เชื่อว่ามันยังไม่จบจนกว่าจะถึงเวลาที่แท้จริง คือเวลาของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกๆท่าน แล้วเราพบกันใหม่ในคำอธิษฐานครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ